ทั้งหมดผมเชื่อว่าพี่น้องชาวนาจะดีขึ้น แต่วันนี้ปรากฏว่า 15,000 พี่น้องไม่ได้ ผมพูดย้ำอยู่เลยเพราะมันเป็นตัวเลขที่มีเอกสาร อย่างมากเฉลี่ยนะเป็นตัวเลขเฉลี่ยสูงสุดไม่เกิน 11,000 บาท ต่อเกวียนนะ คำถามถามว่าแล้วอีก 3-4 พันไปไหน มันก็อยู่ที่พ่อค้าคนกลาง
ไอ้เหี้ยเนี่ย
มันก็เลยทำให้โครงการจำนำที่รัฐบาลพูดไว้ถือว่าเป็นการโกหกทั้งเพพี่น้องจ๋า เราจะยอมให้รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์โกหกชาวนาหรือโกหกคนจนอีกต่อไปหรือครับ
สบายกันทั้งนั้น
คำถามที่ถามต่อว่า ในเมื่อไม่ได้เงินตามที่รัฐบาลโฆษณาไว้
ใจเย็นใจเย็น
แล้วทำไมเราไม่ได้เงินตามนั้นล่ะ
ครับครับใจเย็นครับ
ผมขอนอกรอบนิดนึงว่าเมื่อวันก่อนผมไปที่ผู้บัญชาการทหารเรือ
ครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมไปงานศพที่สองท่านเลย ไปพูดงาน
คนอย่างนี้คบได้ไงไอ้หนีทหารไปฟังมันได้ยังไง
วันนี้นะขอแค่10,000ก็เอาแล้ว เขาบอกว่ากว่าจะได้เงินประมาณ 4-5 เดือน ไม่ประเทศ
ใจเย็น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 
เพราะในช่วง 4-5 เดือนเสร็จแล้วก็ทำงานรอบต่อไปไหนๆก็ไหนหนี้ก็จะเกิดมีค่าใช้จ่ายต่างๆก็เยอะ
อยู่ถึงโน่นมาเปิ้ลยัง
และไม่มีประวัติ
ครับใจเย็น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 คุยกัน
ก็ไปกู้หนี้ยืมสินเกินจากที่ 1,300 เงินที่มาหลังจากที่ใช้สินแล้วเหลือเงินไม่ถึงบาท
ดีๆครับคุยกันดีๆ รอเวลานี้มาเมินแล้ว
ผมไม่อยากจะสรุปพี่น้อง
แล้วไปเป็นทาสรับใช้มันได้ยังไง
สิ่งที่รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์
ไม่เอาอ่ะ
โครงการจำนำข้าว
ต้องเป็นคนหนีทหารอ่ะ
มันไม่เป็นความจริงครับ พี่น้องที่รักทุกท่านครับ
ว่าไปเลยครับ คุย ว่าไม่อย่างเอ๊ะถ้าจะเข้ากันแพ้กันยังบอกว่า